บีบตัวใช่ไหมกล้ามเนื้อบีบตัว มันก็จะบีบเอาเส้นเลือดเลือดที่อยู่ในหลอดเลือดกลับขึ้นไป ในขณะเดียวกันนะครับ เจ้าเลือดจะลงมาคืนก็ลงมาไม่ได้ละเพราะว่ามันมีลิ้นปิดอยู่ จะมีลิ้นปิดอยู่พอลิ้นปิดอยู่อย่างนี้ครับ พอเวลาไปนะฮะลิ้นเวลาปิดอยู่นะพอดีในภาพมันไม่มีนะ คือจะมีเส้นเลือดจะพุ่งออกอย่างนี้ครับ เห็นไหมฮะ เลือดจะพุ่งออกจากลิ้นขึ้นไปแต่ว่าเลือดจะไหลกลับไม่ได้เพราะว่าลิ้นมันจะปิด นะฮะอย่างนี้ ถ้าลิ้นยังทำงานดีอยู่แล้วยังมีการออกกำลังอยู่เลือดจะไม่ตกค้างที่เท้า อาการเท้าบวมจากเลือดค้างอยู่จะไม่มี แล้ววิธีแก้ไข นะครับก็อาจจะอย่างนี้ครับ ทำแบบกึ่งโยคะเลยนะเอาสะโพกชนกับฝาแล้วก็ยกเท้าขึ้น เลือดก็จะไหลลงมาได้แหละนะฮะอย่างนี้ ฮะก็ให้ระมัดระวังเรื่องนี้ครับ เรื่อง เท้าบวม อันนี้บวมจากเป็นเบาหวานเลือดส่วนมากมาแล้วไม่กลับละ เพราะเส้นเลือดบริเวณนี้มันตีบหมด แต่ทำให้เราเห็นเท้าเป็นสีดำๆก็จะมีชาเป็นพักไม่ใช่พักชาตลอดแล้วหมอก็อาจจะพึ่งพาการใช้ยาขับปัสสาวะมั่งออกกำลังกายมั่งก็ คือเรียกว่ารักษาตามอาการขนาดนี้ก็ จะต้องตรวจดูค่าของไต ค่าของตับตลอดเวลาเพื่อจะดูแลคนไข้ไม่ให้ มีอาการลุกลามใหญ่โตไปมากกว่านี้ใช่ไหม ก็ว่า เป็นเรื่องที่ น่าสังเกตว่ามันน่ากลัวอยู่ นะครับน่ากลัวอยู่ละ ก็ ให้เข้าใจ ว่าเนี่ย เป็นเรื่องราวที่พวกเราจะต้องรู้ ต้องรักษา กันให้ถูกสลักถูกทาง แล้วถ้านั่ง สูงอายุหน่อยสัก55เนี่ยนั่งรถทัวร์ 2-3 ชั่วโมง เท้าก็จะบวมได้ก็ไม่มีอะไร ก็ไปนอนกลางคืนนอนยกเท้าสูงหน่อยเดี๋ยว ตื่นขึ้นมาก็จะไม่มีร่องรอยของเท้าบวมละ นะเป็นเรื่องที่อาจจะ ไปตรวจให้หมอตรวจดูร่างกายโดยทั่วไปสักทีหนึ่งก็ได้ นะครับเพื่อความปลอดภัยจากโรคแทรกซ้อนเยอะแยะหมด เสร็จแล้วเราก็มาเรื่อง การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟก็ถามกันตลอด ก็ตอนนี้ก็เริ่มมี อะไร เป็นที่เรื่องลือ ถามกันอยู่นะครับ ผมก็นำเสนออย่างนี้อยู่หลายหนละ คือถ้าหากการสวนกาแฟเนี่ย จะเอาคนที่ รัฐบาลอเมริกันค่อนข้างเชื่อถือก็เอา เนี่ยครับดร.นิโคลัส กอนซาเลส ดร.นิโคลัส กอนซาเลสนี่ครับ เขาเป็นหมออยู่ที่นิวยอร์กนะครับ เป็นพวกหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องมะเร็ง นะครับ ดร.กอนซาเลสบอกว่า เขาอยู่ในเนี้ย14 ปี นะ แล้วเขาจะรู้สึกว่า เขาทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเนี่ย เขารู้สึกมันดีตั้งแต่ทำครั้งแรกเลย แล้วก็ดูคนไข้ของเขานะครับหลังจากทำไปแล้วเนี่ยจะรู้สึก มีความสุขทุกคนเลย นะ ไม่มีปัญหาอะไร เขาก็บอกว่า เนี่ยเวลาทำเนี่ย พวกสตาฟก็ทำด้วยทุกอย่างก็ดูดี การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเนี่ย กาแฟจะทำให้น้ำดีไหลออกมาได้มาก และป้องกันการดูดกลับของน้ำดี ที่ขับออกจากตับและกลับเข้าไปในตับอีกก็คือ ไม่คือพอเอา น้ำดีออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะบังคับให้เกิดการถ่ายเพราะฉะนั้นการดูดซึมกลับมันก็จะไม่มี นะครับ เขาบอกว่าการสวนกาแฟเนี่ยเป็นวิธีเดียวเลยนะครับ ที่จะทำให้ไม่มีการ คั่งค้างของ คอเลสเตอรอลที่อยู่ในถุงน้ำดี ครับ เจ้าตัว coffee enema การสวนกาแฟเนี่ยจะทำให้เอนไซม์ต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะหมด นะครับแล้วเอนไซม์พวกนี้มันจะเอา toxin สารเสียทั้งหมดออกจากร่างกายไป นะครับ ทีนี้ก็มา การที่ สวนกาแฟแล้วสามารถล้างพิษร่างกายได้นะ ก็เกิดว่า เจ้า น้ำดีเนี่ยครับ มันออกมาจากตับ ตับเป็นคนทำนะ เอาสารพวกนี้ออกไปล้างเลือด ก็เวลาทำก็ต้องระมัดระวังหน่อย แต่ให้รู้ว่าการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเนี่ยเป็นการ ขจัดพิษด้วยตัวเองเลย นะครับ ดร.กันเซเลสบอกว่าการสวนกาแฟช่วยขับพิษที่เราสะสมไว้ตลอดเวลา ทั้งหมดนะ 1-2 ปี สารพิษที่ได้รับจากแหล่งเช่น แหล่งพลาสติกพิษโลหะหนักตะกั่วแคดเมียม สารพวกนี้เข้าไปในร่างกายได้ง่ายแต่ขับออกยาก รวมทั้งสารที่ก่อมะเร็งเรียกแอลฟาท็อกซิน นะครับ ทีนี้ก็มาแนะนำดร.ลีวัตเทนเบิร์ก ดร.ลีวัตเทนเบิร์กเนี่ยครับ เป็นผู้ค้นพบว่า ในกาแฟมีเกลือคาร์บิออล และคาเฟสตอลพามิเตต ที่สามารถกระตุ้นให้ตับสร้างเอนไซม์กลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรส ซึ่งมีฤทธิ์ขจัดพิษ ของร่างกาย นะครับ และยังทำลายอนุมูลอิสระให้ด้วย เสร็จแล้วมาอย่างนี้ครับ ดร.คันเซเลสเชื่อว่าคาเฟอีนเนี่ยกระตุ้นให้ตับ และถุงน้ำดีบีบน้ำดีออกมา เท่ากับเป็นการช่วยล้างพิษตับไปในตัว ครับทีนี้เราก็มาดูต่อว่า อันนี้เราพูดไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วเรื่องอาหารแต่ผมอยากจะทบทวนอีกนิดหนึ่ง นะครับทบทวนว่าวันที่1ชั่วโมงที่แรก8 โมงเช้าเรารับประทานอาหาร แล้วก็อีก4 ชั่วโมงก็จะมาในลำไส้เล็กนะครับเที่ยง แล้วหลังจากนั้นก็จะถูกดันเข้าไปในลำไส้ใหญ่ ในขณะเดียวกันนะครับที่บ่ายโมงเนี่ย เราก็จะเริ่มรับประทานอาหารเที่ยง เสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาอยู่ใน พอ5 โมงเย็นก็อีก4 ชั่วโมงต่อมามันก็จะมาอยู่ในลำไส้เล็กส่วนทอดลง และลำไส้เล็กมาอย่างลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้น เป็นอาหารมื้อกลางวัน แล้วถัดจากนั้นก็ จะเป็นอาหารมื้อเย็น <coughs> ทีนี้ เราเวลาเราทำการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เราก็จะเอา กากอาหารพวกนี้ออกจากลำไส้ใหญ่ออกมานะฮะออกมาให้หมด <coughs> ทีนี้เราก็มาดูต่อว่า เดี๋ยวผมจะรีบไปนะครับ เล่าให้ฟังว่า <coughs> เวลา <coughs> นี่ครับดูภาพนี้นะครับ ลำไส้ใหญ่เราอยู่อย่างนี้เป็นรูปตัวหล่อลึ <coughs> จะมีลำไส้เล็ก เอารูปนี้ก็ได้ จะมีลำไส้เล็กนะครับ มาเข้ามายังลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้นบริเวณนี้เรียกว่าซีกัม บริเวณนี้ครับเรียกว่าซีกัม อาหารหลังจากดูดซึมแล้วกากอาหารก็เข้ามาที่นี่ ผ่านลำไส้เล็กผ่านลำไส้ใหญ่ส่วนทอดขึ้นแล้วส่วนขวางแล้วก็มาลงมาด้านล่างลำไส้ตรง ทีนี้ ถ้าเกิดเราท้องผูกนะครับ กากอาหารจะมาถูกกักอยู่ที่บริเวณลำไส้ส่วนทอดลงเนี่ยครับ ตรงนี้ครับจะมาอยู่ในบริเวณนี้ ก็จะเกิดปัญหา กับเรา นะ กับเราว่าจะทำยังไง เสร็จแล้ว ปรากฏว่าอย่างนี้ครับ พอถึงเวลา นะเราอุจจาระผูก ลำไส้ เจ้าลำไส้ใหญ่ที่อยู่ด้านล่างเนี่ยซึ่งมีกากอาหารอยู่เยอะแยะเรา3 วัน 5 วันถ่ายทีเนี่ย ก็จะมีแบคทีเรียตัวร้ายที่อีโคไล จะไปเปลี่ยนกรดน้ำดีที่มีอยู่ในกากอาหาร นะครับให้เป็นสารที่ก่อมะเร็ง อย่างที่เล่าให้ฟัง ทีนี้เจ้าตัวนี้ครับเวลาเราสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เจ้ากาแฟมันก็จะไปฆ่าอีโคไลที่อยู่ในบริเวณลำไส้ใหญ่ส่วนทอดลงเนี่ย นะครับ แล้วระหว่างนั้น มันก็จะยับยั้ง ถ้าหากไม่มีใครไปถ่ายมันออกเจ้าอีโคไลมันก็จะจัดการเปลี่ยนเป็น พวกกรดน้ำดี cholic acid เป็น aphocolic กรดน้ำดี deoxycholic เป็น trimethylcholanthrene แล้วก็ กรด lithocholic ถูกเปลี่ยนเป็น lithocholate ซึ่งแล้วแต่เป็นสารพิษทั้งสิ้น ทีนี้เราก็มาดูว่า เจ้า lithocholate เนี่ยถ้าเกิดขึ้นจะทำให้ตับไม่สามารถเอาคอเลสเตอรอลมาทำน้ำดีได้อีก คอเลสเตอรอลก็จะค้างอยู่ในกระแสโลหิตเยอะแยะหมดอันนี้คือปัญหา อย่างยิ่งถ้าหากท้องผูก นะครับ แล้วขณะเดียวกันก็มี แบคทีเรียตัวร้ายที่ชื่อ urease ซึ่งมันอยู่ตรงนั้นนะครับอยู่ที่ลำไส้ใหญ่ส่วน ทอดลงที่จะเตรียมถ่ายออกนะครับ ถ้าเกิดยังไม่ถ่ายนะครับ พวกยูเรียที่ปนอยู่ในอุจจาระก็จะถูก เปลี่ยน ให้กลายเป็นแอมโมเนียให้กลายเป็น indole skatole skatole เจ้าอินดอลถ้าอยู่ในเลือดนานๆไม่ได้ครับร่างกายก็จะเปลี่ยนเป็นอินแดน แล้วยังไงพอเป็นอินแดนแล้วเป็นไงมันก็จะออกมาทั้งเหงื่อ จะทำให้คนนั้นมีกลิ่นตัวเหม็นจัด เรียกกลิ่นเหมือนอึอะไรก็แล้วกันนะ ก็ให้ระมัดระวังเรื่องพวกนี้ไว้ ก็เป็นเรื่องเล่า เรื่องที่จะเล่าให้กันฟังนะครับ ผมก็จะบอกว่า พวกเราเวลาเราดูขบวนการอย่างเงี้ย ต้องระมัดระวังนิดหนึ่ง เวลาเราจะถ่ายท้องผูกเกิน3วัน มีอาการหนักเนื้อหนักตัวก็ควรจะรีบตามการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ ทีนี้มีคนเล่า เมื่อวานนี้ใช่ไหมครับที่เขาถามกัน ว่ากาแฟใช้กาแฟอะไรสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ รายนี้เอาหนังสือไปอ่านแล้วก็ยังไม่คงจะยังไม่ค่อยเข้าใจ ก็ เอาอีกสักทีหนึ่งนะ เดี๋ยวหาว่า ก็ต้อง ดูแลพวกเราให้ดี นะครับการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเนี่ย อันนี้เป็นรูปดั้งเดิมเลยนะครับจะเห็นว่าเราใช้ตา79เนี่ย เป็นตัวชี้นะครับ เป็นตัวชี้แล้วก็การนอนตะแคงขวาเอาน้ำกาแฟใส่ไปทางรูทวารแล้วก็ปล่อยอ่านไว้12นาทีนะ ทีนี้กาแฟที่ใช้สวน เราก็ใช้กาแฟที่เราทำขึ้นมานะครับกาแฟ79นะครับก็เป็นกาแฟ79ซึ่งชงละลาย 100% อันนี้เราสร้างมาออกแบบมาไม่ให้เขาใส่น้ำตาล เนยหรือผสมสีหรือสารกันบูดห้ามหมดนะครับไม่มีใส่ให้เลย เป็นกาแฟบริสุทธิ์จริงๆ เพื่อจะ ใช้สวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟอย่างเดียว แต่ทีนี้ถามว่าเอามาชงดื่มได้ไหมได้ครับ แต่ว่ารสชาติก็จะขมแล้วก็กลิ่นกาแฟก็ จะเป็นกลิ่นกาแฟแท้ๆเลยนะ ก็ให้ทราบว่าเนี่ย เป็นควรจะใช้กาแฟที่ชงละลายเพื่อความสะดวก แล้วให้แน่ใจว่าเขาไม่ได้ผสม น้ำตาลเนยหรือ สีผสมอาหาร รวมทั้งสารกันบูดด้วย จริงๆให้ดู จุดเด่นของเขา ก็คือกาแฟควรจะมีอายุไม่เกิน1ปีในวันผลิต เพราะว่า กาแฟที่เราใช้อยู่เนี่ยเราไม่ได้ดื่ม ถ้าหากอายุมันยืนยาวไปแล้วมันบูดเราจะไม่รู้นะครับ เอากาแฟบูด มาสวนเนี่ยจะปวดท้องมากเราจะรู้ได้ไงกาแฟบูด ถ้ากาแฟพวกนี้เรามาดื่มแล้วมันเปรี้ยวจัดก็แปลว่ามันบูดนั่นแหละ ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งแต่ของเราก็ ว่ากันไปเป็นเรื่องเป็นราวนะ เสร็จแล้วกาแฟ79เนี่ยเราตั้งใจเลยนะครับเราให้มี